ประวัติศาสตร์ของ Visual Effect เนี่ยมันเกิดขึ้น มา ในยุคที่เริ่มมีภาพยนตร์นะ ผู้กำกับหนังเนี่ยหรือว่าคนที่เป็น filmmaker คนทำหนังเนี่ย พยายามที่จะหาเทคนิคต่างๆในการสร้าง สิ่งที่เป็น illusion สิ่งที่เป็นภาพเสมือนที่ยุคเริ่มต้นของเทคนิคพิเศษก็ได้ นะและ ไอสิ่งที่เราจะสร้างเนี่ยเราต้องการให้มันทำหน้าที่บอกเล่าเรื่องราวที่เราต้องการ นะในหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยเทคโนโลยีเนี่ยได้เข้ามามีส่วนร่วม ช่วยปฏิวัติ วงการ Visual Effect ซึ่งนั่นทำให้ filmmaker เนี่ยสามารถที่จะถ่ายทอดจินตนาการที่มีความเกินจริง ออกมาได้บน จอใหญ่นะบน Big Screen นะ และนี่คือประวัติศาสตร์ของ Visual Effect เริ่มตั้งแต่ปี 1890 ถึง 1920 ในยุคแรกๆของ ภาพยนตร์นะ Visual Effect เนี่ยเป็นสิ่งที่มักจะถูกสร้างขึ้นมาเนี่ยโดยการทำจริงนะโดยการทำจริงคืออะไรบ้างนะ เราจะเรียกสิ่งต่อไปนี้ว่า practical technique ก็คือเทคนิคที่ ทำมันขึ้นมาจริงๆอะระเบิดก็ระเบิดจริง เป็น หุ่นจิ๋วเป็นพวก miniature สร้าง terrain เป็นภูเขาก็คือสร้างภูเขาจริงนะเราจะเรียกสิ่งเหล่านี้ว่า practical effect หรือเราจะเรียกมันว่า miniature ก็ได้ miniature แปลว่าอะไรที่มันจิ๋วจิ๋ว เมืองจิ๋วนะแบบที่เราเคยเห็นในหนังของ Star Wars นะใน Making of ในภาคเก่าๆนะและอีกหลาย ๆ เรื่อง นะ การทำ miniature การทำ matte painting นะซึ่ง matte painting ในสมัยก่อนเนี่ยทำยังไงนะเขาใช้การวาดไปบนกระจก
We're using on Empire Strikes Back. This is an example, the lighting balances and all those things, so that you're not capable of seeing where the painting ends and the live action or the plate, the clear area begins. This matte painting shows the
แล้วเอากระจกเนี่ยซ้อนกัน เสร็จแล้วก็เอากล้องถ่าย ถ้ากล้องมีการเคลื่อนแบบนี้ มันก็จะเกิดการเหลื่อมกันโดยอัตโนมัติของ layer ของกระจกที่ filmmaker ที่เป็นในระดับ pioneer นะที่ขึ้นชื่อเลยว่าเป็น พ่อของ Special Effect Father of Special Effect
George's allies, the father of VFX.
Known as the father of special effect pioneer เขามีการใช้ stop motion แล้วก็การใช้งานการถ่ายภาพแบบ ถ่าย stop motion ทีละภาพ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 ประกอบกันจนกลายเป็นภาพเคลื่อนไหว ซึ่งเทคนิคที่เขาได้ทำตรงนี้เนี่ยเขาได้ สร้างนะเทคนิคนี้ในหนังที่ชื่อว่า A Trip to the Moon ในปี 1902
Program activated.
ในช่วงแรก ๆ ของการเกิดขึ้นของเทคโนโลยีในปี 1920 ถึง 1940 ได้มีเทคโนโลยีที่ชื่อว่า Optical Printer และ Motion Control Camera เป็นการเอื้อต่อคนที่ต้องการจะสร้างงาน Visual Effect ที่สามารถจะใช้เทคนิคที่มีความซับซ้อนมากขึ้น เช่นการ Projection การ Double Exposure ในการถ่าย อ่ะเบรกมานิดนึง มันมีเรื่องเสริมมาที่จะต้องมาเล่าคือในยุคแรกๆเนี่ยก่อนที่ ภาพยนตร์เนี่ยจะถูกทำเป็นสีด้วยการใช้สิ่งที่เรียกว่าเทคนิค color ก็คือการรวมฟิล์มที่เป็น 3 สีเข้าเป็นสีเดียว มีช็อตหนึ่งที่เป็นการเปิดตัว หนังในแบบที่มีสีแบบที่ตาเรามองเห็นเนี่ย ที่ค่อนข้างที่จะเป็นสิ่งแปลกใหม่แล้วก็น่าตื่นตาตื่นใจมากก็คือช็อตนี้
Program activated.
เขาก็จะเปิดประตูออกมาจาก sepia tone ก็จะกลายเป็นโลกที่มีสีอันนี้เนี่ยข้อมูลบางแห่งเนี่ยก็เขียนว่าอันนี้เป็นการใช้เทคนิค color หรือการทำสีเนี่ยในหนังเรื่องแรกแต่ข้อมูลอีกหลายที่ก็บอกว่าไม่ใช่นะมาเสริมความรู้อีกเรื่องนึงครับเป็น เทคโนโลยีสำคัญในยุคแรกๆก่อนที่จะมาเป็นยุค โชติช่วงชัชวาลของ Visual Effect ก็คือ การมาของเครื่องมือตัวหนึ่งที่ชื่อว่า Optical Printing นะ Optical Printing เป็นเครื่องมือชนิดหนึ่งที่ใช้เพื่อทำให้เราได้เทคนิคพิเศษของภาพนะ Optical Printing มันหน้าตาเป็นยังไง มันจะเป็นอย่างนี้ มันจะมีกล้องอยู่อันนึงตรงนี้นะ กล้องอันนี้สามารถที่จะเลื่อนเข้าเลื่อนออก แพนซ้ายแพนขวาและซูมได้จินตนาการว่ามันคือกล้องธรรมดาเนี่ยแหละที่ติดกับ rig นะ เสร็จแล้ว Optical Printing เนี่ยมันจะถ่าย ไปที่แผ่นฟิล์มนะแผ่นฟิล์มอยู่ฝั่งนี้ แผ่นฟิล์มเนี่ยมันก็จะ สามารถที่จะเปลี่ยนได้ สามารถที่จะปรับความเร็วในการฉาย สามารถที่จะ adjust ค่าต่างๆ ได้มากมาย กล้องตัวนี้จะทำการเหมือนคล้ายๆกับ reshoot คือถ่ายครั้งหนึ่งถ่ายไปที่แผ่นฟิล์ม เขาทำสิ่งนี้ทำไมนะ เพราะว่าในยุคนั้นเนี่ยมันจะมีเรื่องของเอฟเฟกต์ต่างๆของภาพทำให้ภาพ slow นะ ทำให้ภาพเป็นลักษณะ เคลื่อนไหวเร็วเป็นเหมือนเรา speed ตัว footage ขึ้นมา มีเทคนิคของการซ้อนภาพ ซึ่ง เทคนิคของการซ้อนภาพในอดีตเนี่ยดูแล้วท่านจะอึ้งไปเลยนะ เพราะว่า มันต้องใช้ทั้งเครื่องมือตรงนี้ optical printing เนี่ยบวกกับการ layer พวก element ต่างๆ ที่เราจะต้องใช้เพื่อทำให้ฟิล์มมันซ้อนกันนะสมมุติว่าเราต้องการที่จะ composite ภาพ คน 1 คนนะผมมีตัวอย่างอยู่ เขาจะเขียนภาพคนเนี่ยลงบนบอร์ดสีขาวนะเสร็จแล้วเขาก็จะเอาบอร์ดสีขาวเนี่ยไปวางไว้ เสร็จแล้วเนี่ย จะมีแผ่นฟิล์มที่เขาถ่ายภาพท้องฟ้าที่มีการเคลื่อนที่ไปเหมือนเป็น time lapse วิดีโอเนี่ย แล้วเขาก็เอาไอ้ท้องฟ้าเนี่ยไปวางอยู่ใน position ตรงนี้ จะมี2 layer นะก็คือมีคนแล้วก็มีท้องฟ้าที่อยู่ตรงนี้ เสร็จแล้วเขาจะต้องใช้ไอ้ตัวกล้องเนี่ยถ่ายเข้ามาไอ้ footage ท้องฟ้าเนี่ยก็เปิดฟิล์ม run ไป มันก็จะรวมกันออกมาเป็นภาพคนที่ยืนอยู่แล้วก็มีท้องฟ้าอยู่ข้างหลัง ท่านเห็นไหมว่าในอดีตอ่ะการที่จะซ้อนภาพแค่2ภาพอ่ะเหมือนที่เราสามารถที่จะวางใน Nuke วันนี้ได้โดยการแบบใช้เวลาแค่2วินาทีอ่ะวาง footage ปังๆซ้อนกันแล้วว่าหรือว่า key ออกปังๆเนี่ยแต่ก่อนน่ะความทะเยอทะยานของคนที่ทำอ่ะมันขนาดไหนต้องสร้างต้องมีเครื่องที่โคตรใหญ่แล้วการที่จะซ้อนภาพ layer ภาพแต่ละอย่างเนี่ยมัน เรียกว่ามันเป็นการทดลองลองผิดลองถูก แล้วก็สร้างอุปกรณ์ที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะไป achieve เป้านั้นได้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่แบบเหลือเชื่อน่ามหัศจรรย์มาก แล้วสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ ทำให้ นำไปสู่การพัฒนาในเรื่องทั้งเรื่องของเทคโนโลยี แล้วก็เรื่องของทางซอฟต์แวร์นะเราไปดูตัวอย่างของการใช้ optical printing ในหนังของ Star Wars กัน นั่นแหละคือ ความเป็นมนุษย์ นั่นแหละคือความ ทะเยอทะยานหรือ ambitious ในหนังอย่างเช่น King Kong เนี่ย ได้มีการใช้งาน เทคนิคการทำ stop motion นะเรียกว่าเป็น ground breaking เลย
Screen in 1933, it was undoubtedly true that he was the eighth wonder of the world. The film is a giant in every way, from its ambition, to its story, to its special effects, creating Kong in the early 30s. For that, visual effects supervisor and stop-motion pioneer Willis H. O'Brien created some of the most cutting-edge techniques of the time, and by combining miniatures, mats, stop-motion and puppetry, he invited the audience into a world where the impossible really could exist.
นะซึ่ง stop motion เนี้ยถูกสร้างโดย Willis O'Brien ซึ่งเป็นบิดาแห่ง Creature Effect สมัยใหม่นะเรียกว่าเป็นการ set new standard สำหรับการสร้างเทคนิค Visual Effect ในปี 1960 ถึง 1970 เนี่ยเป็นยุคแรกที่เริ่มมีการ ใช้งานนี่มาถึงยุคของเราสักที The Age of Computer Graphics นะในปี 1960 ถึง 1970 mark as a significantly milestone in visual effect history. Milestone ในคำนี้เนี่ยดอกจันดอกจันนะเรียนคำศัพท์ไปด้วย milestone คือ ก้าวกระโดดเป็น springboard เป็นก้าวที่สำคัญนะเป็น milestone Filmmaker เนี่ยเริ่มมีการไป หาความเป็นไปได้ใหม่ๆ จากการใช้ CGI นะ CGI ไม่ใช่แค่ CG นะ CGI คือ Computer Generate Image เพื่อที่จะสร้างสิ่งที่มีความ realistic สามารถที่จะสร้างสิ่งที่เป็น complex visual คือ ความเป็น visual ที่มีความซับซ้อน ภาพที่มีความซับซ้อน หนึ่ง sequence ที่เราจะต้องพูดถึงมันก็คือ Genesis Effect นะซึ่งเป็น sequence หนึ่งที่อยู่ในหนัง Star Trek ในภาค 2 The Wrath of Khan ในปี 1982
Well, I've got sick bay ready. Now, will someone please tell me what's going on?
State.
We reorganized the subatomic level into life generating laboratories at different levels. Stage 1 of our level. Stage 2 of the series will be attempted in life assembly. Stage 3 will involve a process on a planetary scale. It is our intention.
ซึ่งเป็นยุคแรก ๆ ของการสร้างงาน CG ที่มีการ simulate planet หรือจักรวาลขึ้นมา อะไรมันจะมันขนาดนั้นวะเอาซับเหงื่อแบบนึงฮะ หน้ามันหน้ามัน คอแห้งกินกาแฟหน่อย Digital Revolution ในปี 1980 ถึง 1990 เป็นปีที่ความ advance ของเทคโนโลยีที่เป็นแบบ Computer Generated Image เนี่ยเริ่มเกิดขึ้นเรียกว่าอย่างมีนัยสำคัญ และหนึ่งในหนังที่เรียกว่าดอกจันอีกแล้ว ที่เป็น Revolution คือเป็นอะไรที่แบบปฏิวัติวงการเลยของ Visual Effect ก็คือ Tron ในปี 1982 มันเป็นการเรียกว่า ครั้งแรกอะในการที่ เหมือนทลายกรอบความคิดจากการที่ CGI เนี่ยมันจะต้องอยู่แค่CGI แต่ว่ามันมีการเรียกว่าเป็น push the boundary of CGI คือดันมันขึ้นไป push มันขึ้นไป มีการใช้งาน fully digital character คือเป็น character แบบตัว CG อะ CG แบบ fully เลย แล้วก็มีการสร้าง CG environment นะ อันนี้คือเรียกว่าเป็นครั้งแรก ๆ เลย Tron เวลาเข้าไปฟังสัมมนานะจะมีแบบ artist หลายคนที่วันนี้เขาประสบความสำเร็จมากเนี่ยเขาจะพูดว่า Tron ในปี 1982 เนี่ยคือสิ่งที่inspire เขา ในปี 1993 นะ อะไรมาให้ทายกัน อะไรมา ยังไม่ไปไหนเลยซับเหนื่อยละ อะไรมา Jurassic Park ต้องบอกพูดว่าอะไรเดีย ถ้าเป็นสายเล่นเกมต้องบอกว่าเหมือน ulti อ่ะ เหมือนปล่อย ulti แบบมันแบบเรียกว่าเป็นแบบ stunning อ่ะ stunning effect มากคือแบบ Jurassic Park กลับไปดูวันนี้ ยังถามตัวเองอยู่เลยว่าวันนี้เรามี skill เท่านี้ทำได้ปะวะ Jurassic Park เนี่ย stun the audience with the seamless integration of CG dinosaur into live action footage มันเป็นครั้งแรกเลยฮะที่ มันทำให้โลกทั้งใบได้มองเห็น potential ของการใช้งาน visual effect เพราะว่าใน Jurassic Park เนี่ยมันมีทั้งคนที่เป็น live action เป็นคนเป็นวิดีโอเป็นฉากจริง แล้วมีการ integration คือ ประกอบเข้าไปประกอบเข้าไปใส่เข้าไปผสมกัน มีการรวมไดโนเสาร์ซึ่งเป็น CG แล้วมันรวมกันแล้วมันเนียนแค่ไหนไปดู
It's a dinosaur.
หลังจากนั้นจะเป็นยังไงอ่ะหลังจาก Jurassic Park มันก็ต้องบูมดิเพราะ Jurassic Park เนี่ยเป็นอะไรที่มันเป็นเหมือน trigger อ่ะ ปั้งนี่คือแบบ Visual Effect นี่คือ potential ของ CGI ในปี 2000 ถึง present ก็คือปัจจุบัน ยุคนี้เรียกว่า Rise of Digital Effect Rise คือแบบ ยุคโชติช่วงชัชวาลของ Visual Effect คือเหตุผลหนึ่งก็คือด้วย เทคโนโลยีที่มีการเติบโตเป็น exponential curve ขึ้นไปก็คือคอมพิวเตอร์ เมื่อคอมพิวเตอร์เนี่ยมันเริ่มมีความแรงที่มันเพิ่มสูงขึ้นแบบ มันไม่ได้ไปอย่างนี้มันวาบมันขึ้นไปแบบนี้ ดังนั้น เทคโนโลยีเอื้อแล้ว ซอฟต์แวร์ถูกพัฒนาแล้ว successor มาแล้วก็คือ Jurassic Park Tron นะ filmmaker หลายคนเนี่ยสร้างโลกทั้งใบ ด้วย CGI นะสร้าง realistic creature สร้าง complex simulation การซิมที่มันซับซ้อนมาก ๆ อะไรดีภูเขาไฟระเบิดแล้วตกลงมา หรือ meteor ชนโลกใน Day After Tomorrow หรือว่าสึนามิยักษ์ แล้วก็สิ่งที่แบบเรียกว่าเป็นตัวแบบ groundbreaking อีกครั้งหนึ่งอ่ะก็คือ The Lord of the Ring Trilogy ในปี 2001 ถึง 2003 Trilogy คือมาแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะสามภาคมาสามภาคซ้อน หลังจากนั้นมีอะไรมาตอกย้ำ The Rise of Digital Effect Marvel Studio ไงนะ Marvel Studio หนังซูเปอร์ฮีโร่ไล่มาเลยฮะ Superman Iron Man อะไรอีก Avenger นะครับ โอ้โห มาแล้วแต่ละเรื่องนี่คือ Visual Effect นี่คือไม่ต้องพูดสุดยอด เทคโนโลยีของการใช้งาน CGI เนี่ยเริ่มเข้ามา dominate ตลาดทั้งหมดในหนังบล็อกบัสเตอร์แล้วเรียบร้อย นี่เราใกล้จะจบกันแล้วนะ อะไรมันจะมันขนาดนี้นะ มาจนถึงยุคปัจจุบันเราเรียกว่าเป็นยุคที่เป็นไฮบริดก็คือมันจะมีการผสมกันระหว่าง 2 สิ่งก็คือ practical effect practical effect เมื่อกี้ผมบอกไปแล้ว อะไรที่ทำจริง ระเบิดจริง ฉากจริง นักแสดงจริง สถานที่จริง แล้วเอา practical effect เนี่ยมา combine กับ CGI นะเพื่อที่จะสร้างสิ่งที่เรียกว่า breathtaking แบบ เรียกว่าแบบมันน่าตื่นตาตื่นใจอ่ะจนแบบแทบหยุดหายใจแบบโหยมันแบบอลังการมากจนแบบฉันแทบจะหยุดหายใจเพราะอึ้งไงแล้วก็มีคำหนึ่งดอกจันเหมือนกัน seamless seamless คือมันกลมกลืนกันมากอ่ะมันเนียนอ่ะมันเนียนเออมันเนียนจนมัน seamless อ่ะ seamless ดูไม่ออกเลยอ่ะมันเนียนมาก มันเป็นการผสมผสานทลายกำแพงระหว่างของจริงกับดิจิตอลทำให้มันมีการเข้ามาผสมกลมกลืนกัน shape สิ่งที่เรียกว่าเป็น imagination ให้ dream come true ปัจจุบันนี้เนี่ย visual effect artist เนี่ยสามารถที่จะ push นะทุกๆความเป็นไปได้ลงไปในงานนะเพราะว่าวันนี้เรามีเทคโนโลยีที่เป็นเทคโนโลยีระดับ advanced เนี่ยหลายตัวมาก ไม่ว่าจะเป็น motion capture visual reality augmented reality และนอกจากนั้นเนี่ยมันก็ยังมีการขยายกิ่งก้านสาขาและความเป็นไปได้ใหม่ๆ โดยการใช้ องค์ความรู้ทั้งหมดที่โลกสะสมมา องค์ความรู้ของเรื่องของ digital effect ของสาย Visual Effect ของ CGI ต้องซับหน้าอีกทีนึง เพราะว่าหน้าเริ่มมันพูดมากเกินไป อ่ะสรุปในบทสุดท้ายเนี่ย ประวัติศาสตร์ของ Visual Effect เนี่ยมันเป็นการบันทึก นะเรื่องราวสำคัญของการเรียกว่าเป็นวิวัฒนาการของวงการการทำหนังนะเทคนิคต่างๆที่มันอยู่ในนั้นเนี่ยมันค่อยๆวิวัฒน์มาตั้งแต่ practical effect มาเป็น digital effect pure มาเป็นยุคที่มีการ integration รวมกันมีทั้ง practical มีทั้ง visual effect แล้วในโลกปัจจุบันมันก็คือ endless imagination คือจินตนาการทุกอย่างสามารถที่จะเป็นจริงได้ด้วย เทคโนโลยีที่เรามีคอมพิวเตอร์ที่ผมมีในวันนี้ แรงกว่าคอมพิวเตอร์ที่ใช้ทำ Jurassic Park ในอดีต ซอฟต์แวร์ที่ผมได้ใช้ในวันนี้คือซอฟต์แวร์ที่ดีกว่าซอฟต์แวร์ที่ animator จาก Jurassic Park ใช้ในการ animate นะนี่คือเทคโนโลยี disruption แล้วนี่คือ opportunity ที่บางทีเราไม่เคยถูก กระตุก ให้มาดูว่า เฮ้ย CG artist visual effect artist ครับ คุณมาลองรู้จักประวัติศาสตร์ของคุณ ว่าโลกเนี่ยวิวัฒน์มาถึงตรงจุดไหน แล้ววันนี้คุณสามารถที่จะสร้างส่วนหนึ่งจากสิ่งที่คุณเห็นตรงนี้แรงบันดาลใจที่คุณได้รับจากมันมากมายนี้ คุณสามารถที่ทำได้ที่นี่ คุณใช้คอมพิวเตอร์หนึ่งเครื่อง คุณใช้ซอฟต์แวร์ในระดับโลกที่คนเหล่านั้น ซึ่งเป็นตำนานได้ใช้นะ เป็นยังไงครับ วันนี้สนุกไหมนี่คือประวัติศาสตร์ของ Visual Effect ซึ่ง ตัวเนื้อหาทั้งหมดตรงนี้เดี๋ยวผมจะมีการวางคลิปตัวอย่างต่างๆ มากมายที่จะเป็นของทาง เจ้าของลิขสิทธิ์นะครับของคลิปนั้น แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยตัวคอนเทนต์นี้เราใช้ ChatGPT ในการช่วยหาข้อมูลนะครับ วันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมและพบกันในโอกาสถัดไปครับ สวัสดีครับ